จากผู้ประสบภัยสู่ผู้มีประสบการณ์ได้ยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ วันนี้กวางมาแนะนำฟังก์ชันให้นะคะ ก็คือตัวที่เราใช้อยู่ประจำเนี่ยจะเป็นก็ตัว mix อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะปรับได้ 2 ส่วนคือ speed รอบปั่นของมันนะคะ ซึ่งรอบปั่นเนี่ยก็จะมีผลกับเวลา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ dry ค่ะอบแห้งเนี่ยก็คือถ้าเราซักแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งอบแห้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบว่าซักเสร็จแล้วทีนี้จะมาใช้ไอ้ตัว dry only อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คืออบแห้งได้เลยเลือกได้เลย ตัวนี้ก็จะเลือกได้3ระดับนะคะ นี่แห้งมากนะคะ หรือว่าแห้งกลางๆนะคะ หรือว่าแบบแห้งแบบพอดี ซึ่งเวลามันก็จะขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะคะ ซักด่วนเหมือนกัน แต่ซักด่วนเนี่ยขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยกว่า ก็ปรับรอบได้แล้วก็ปรับอันนี้ได้นะคะ ผ้าวูก็เหมือนกัน ผ้าฝ้ายผ้าวูก็คือเป็นประเภทผ้านะคะเขาก็จะคำนวณให้ว่าควรจะแบบซักประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนผ้าวูเนี่ยคือกวางเคยซัก แต่ว่ามันก็ยังเป็นขนเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษกว่าตรงซักด่วนกับซักผ้าหลายชนิดยังไงนะ มันอาจจะแบบ soft กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้ <laughs> ขจัดคราบฝังลึกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่เคยใช้ ส่วนเครื่องนอนค่ะ เครื่องนอนเนี่ยไม่ได้ใช้กับผ้าปูที่นอนหรือปลอกหมอนนะคะ แต่กวางใช้กับหมอนตุ๊กตาอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งพวกหมอนหรือตุ๊กตาพวกนี้ค่ะ มันจะมีพวกเขาเรียกอะไรนะใยสังเคราะห์ที่อยู่ข้างในอะค่ะ เวลาเราซักถ้าเราซักแบบธรรมดา มันจะทำให้แบบข้างในมันจับตัวเป็นก้อน แต่ตัวนี้มันจะเป็นการแบบเหมือนมีการเป่าลมร้อนนะคะ หมอนเข้าไปซักออกมามันก็ยังฟูอยู่นะ ส่วนขจัดคราบภูมิแพ้ก็ยังไม่เคยใช้ น่าจะคล้ายๆกัน คือมีการแบบเป่าลมร้อนหรือมีการใช้น้ำร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนฝั่งนี้เสื้อขนเป็ดเสื้อขนเป็ดอะ ซักออกมาแล้วมันก็ยังดูเป็นก้อนอยู่นะ <laughs> กวางก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือแบบมันก็ยังคงจับตัวเป็นก้อนอะสุดท้ายแล้วยังไงอะเสื้อขนเป็ดกวางก็แนะนำว่าควรจะซักมือดีกว่านะคะ ก็คือจุ่มน้ำปกติของเราแล้วก็เอาแค่ขึ้นผึ่งอะเนาะแล้วก็ผ้าฝ้ายประหยัดพลังงานไม่เคยใช้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือล้างน้ำบวกปั่น เหมือนกันสมมติว่าเรารู้สึกว่าซักรอบก่อนหน้านี้แล้วเรามันเหมือนไม่สะอาดอย่างเงี้ยเป็นฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ล้างน้ำบวกปั่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าตัวนี้ปั่นก็คือปั่นแห้งธรรมดาเลือกรอบได้นะคะ แล้วก็ dry only อันนี้ก็คืออบแห้งอบแห้งเนี่ยเลือกได้นะคะ เลือกได้ว่าจะเท่าไหร่ ซึ่งตัวรุ่นที่กวางใช้เนี่ยมันจะมีระบุว่าถ้าเกิดอบแห้งเนี่ยน้ำหนักมันจะต้องไม่เกิน7กิโลคือผ้าเนี่ยไม่ต้องไม่เกิน7กิโลมันถึงจะแห้งตามระดับที่เราเลือกนะคะ ส่วนซักและอบตัวนี้เห็นไหมคะมันจะเลือกมาให้เลยว่าอบเนี่ยอยู่ในระดับนี้เนี่ยจะสามารถเลือกโทษค่ะเลือกไม่ได้ รอบปั่นก็เลือกไม่ได้ อันนี้คือ fix แล้วว่า1ชั่วโมงนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าออกมาอยากให้แห้งกวางแนะนำว่าเป็นผ้าบาง แล้วก็จำนวนไม่เยอะประมาณผ้าสักประมาณ1กิโลหรือ2กิโลเนี่ยโอเคยังใช้ได้ แต่ว่า ตัวซักด่วนเมื่อกี้หรือว่าตัว mix เนี่ยค่ะอันเนี้ยเราก็เลือกได้แต่ว่าน้ำมันก็จะไม่ใน1ชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ ส่วนซักด้วยลมร้อน อันนี้กวางจะใช้กับพวกแบบเสื้อที่เป็นแบบมีทรงนิดนึงอ่ะอาจจะเป็นแบบที่เป็นคอปก หรือว่ากระโปรงอะไรที่จะต้องแบบ หรือสูทหรืออะไรอย่างเงี้ยมันออกมามันก็จะแบบผ้ามันก็จะฟูๆอะค่ะผ้ามันก็จะแบบไม่ยับ ซึ่งตัวนี้กวางคิดว่ามันไม่ได้ใช้น้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะวอนผู้รู้มาตอบคำถามตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ